อยากสำเร็จทำตามคนสำเร็จก็แล้ว แต่หนูไม่สำเร็จสักทีจะทำอย่างไรดีคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่ยอดฮิตมากๆค่ะครูขาหนูทำตามบทเรียนของครูแล้วนะคะครูขาหนูก็เดินตามคนประสบความสำเร็จนะคะหนูว่าหนูทำเป๊ะเลยค่ะหนูเรียนเยอะมากเลยค่ะทำไมหนูถึงไม่สำเร็จ แบบคนที่เขาทำแล้วเขาก็สำเร็จกันทำไมมันถึงไม่ใช่หนูสักทีคลิปนี้นะคะเราตั้งใจฟังเปิดหูเปิดจิตเปิดใจเปิดอารมณ์ระดับ HD นะคะฟังครูสิตาค่ะอีจวงขาวันนี้นะคะสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตคุณคืออารมณ์ของคุณจริงหรือเปล่าคะอารมณ์ของคุณเป็นตัวควบคุมผลลัพธ์คุณมาโดยตลอดค่ะคุณมักจะเป็นทาสของอารมณ์ค่ะหงุดหงิดหัวเสียเพลียจิตค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่หงุดหงิดค่ะอารมณ์ดีไม่ได้เบิกบานไม่เกิดค่ะความสำราญเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้แต่อยากจะประสบความสำเร็จค่ะคุณสังเกตดูไหมคะแค่ท่าเดินของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแค่การพูดของคุณก็บ่งบอกแล้วค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จใช่หรือไม่แค่การเรียนรู้ด้วยภาวะเฉยชา เฉยเมยแล้วหวังว่าจะประสบความสำเร็จบ้าบอมาก The impossible ค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะโทนี่โรบินบอกว่าเขาสามารถมองเห็นคนคนนี้แค่ท่าเดินรู้เลยว่าคนนี้ล้มเหลวหรือสำเร็จนั่นหมายความว่าแค่ภาษากายของคุณภาษาคำพูดของคุณพลังงานของคุณมันต่ำมากค่ะมันต่ำมากค่ะจนคุณเองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถามตัวคุณค่ะเวลาคุณเรียนกับคนสำเร็จคุณมีพลังขึ้นหรือคุณอยู่ที่เดิมคุณเรียนกับคนสำเร็จคุณตื่นเต้นหรือคุณเฉยๆคุณเรียนกับคนประสบความสำเร็จค่ะคุณลงมือทำชนิดที่ว่ามันเป็นไปได้หรือคุณลงมือทำสักแต่ว่าทำถ้าวันนี้คำตอบมันคือสิ่งหลังที่ครูพูดค่ะก็เรียนไปอย่างนั้นภาวะตื่นเต้นไม่เห็นมีเลย ก็ทำไปอย่างนั้น อย่างเงี้ยค่ะเรียนให้ตายเรียนกี่ร้อยครูต่อให้เรียนกับมหาศาสดาของโลกคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะภาวะจิตของคุณมันปิดค่ะภาวะใจของคุณมันไม่ได้ค่ะคุณไม่ reset ตัวเองคุณแค่อยากได้ผลลัพธ์แต่คุณไม่รับผิดชอบผลลัพธ์ด้วยการลงมือทำการลงมือทำของคนประสบความสำเร็จค่ะไม่มีคนประสบความสำเร็จของโลกคนใดที่เขาทำสักแต่ว่าทำชุ่ยๆทำส่งๆค่ะแต่เขาทำด้วยหัวใจทำด้วยหัวใจแห่งความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายค่ะและรู้ว่าแม่งเป็นไปได้แน่นอนลองถามตัวเองค่ะว่าคุณเรียนรู้แล้วคุณตื่นเต้นได้หรือเปล่าแล้วถ้าหนูไม่ตื่นเต้นหนูทำไงก็สั่งให้ตัวเองตื่นเต้นสิก็สร้างให้ตัวเองตื่นเต้นสิก็ทำให้มันรู้สึกตื่นเต้นสิตื่นเต้นเหมือนคุณไม่เคยเจอมันมาก่อนเหมือนคุณเจอคู่รักหรือคุณอยากจะมีเนื้อคู่คุณเจอแฟนครั้งแรกเนี่ยคุณรู้สึกยังไงอารมณ์นั้นแหละแต่ถ้าคุณเรียนรู้กฎจักรวาลมาเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วคุณก็ไม่ตื่นเต้นนั่นหมายความว่าคุณไม่เคยได้ผลลัพธ์อะไรเลยคนได้ผลลัพธ์จริงๆเขาตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะแต่คุณไม่พร้อมจะสร้างผลลัพธ์ต่างหากคุณจึงไม่ตื่นเต้นดังนั้นแล้วแต่คุณค่ะนะคะ บทเรียนที่ครูสอนเป็นบทเรียนที่ครูเองพลิกชีวิตจากการลงมือทำครูไม่ใช่นักเรียนรู้ที่เรียนแล้วไม่ทำครูไม่ใช่คนเรียนสูงครูจบแค่ม.6 ค่ะแต่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูทำมากกว่าเพราะครูรู้สึกมากกว่าเพราะครูมีพลังงานสูงมากกว่าค่ะที่สำคัญค่ะครูทำไม่เคยหยุดค่ะและครูตื่นเต้นทุกเป้าหมายที่ครูทำค่ะครูจึงฟาดทุกเป้าหมายแบบเรียบค่ะดังนั้นใครมาใหม่นะคะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะไปดูคลิปมหากาพย์21 วันนะคะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งกับครูสิตามหากาพย์ God Power คอร์สนี้ทำให้ครูปลดหนี้ได้10 ล้านค่ะคุณสามารถเรียนฟรีเพื่อรับพลังงานสดๆพลังความตื่นเต้นเร้าใจในเป้าหมายใหม่นะคะที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ YouTube ครูสิตา Law of Universe ค่ะขอชมคลิปฟรีได้ที่ www.teachersita.com ค่ะเชื่อเหลือเกินว่าคลิปนี้จะทำให้คุณ ตื่นค่ะอีสีขาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ